สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกๆคนตอนนี้พบกับช่องอภิวัฒน์ทำทองเพจก็ตามรอยพ่อนะครับผม แล้วก็ YouTube มังกรโมบายนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มาสู่ปลาครับผมมาสู่ปลา เนาะ มาสู่ปลานะครับ สะยายทัดนาเลาะบ้านนะครับมากับจ่าพงจ่าพงมาตั้งเครื่องโอ้ท่านกำนันกำนันมาตั้งเครื่องแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้จ่าพงก็สุมไฟ เตรียมจี่ปลานะครับเตรียมจี่ปลา มันเป็นบ่อที่ต้นไม้ล้มทับเนาะ ต้นไม้ล้มทับครับผม เราสูบเราก็ใช้เครื่องไม่ใหญ่นะครับเครื่องไม่ใหญ่เป็นเครื่องเบนซินสี่จังหวะท่อสองนิ้ว นะครับผมเอาทีมงานทีมงานลงไปอย่างนั้นทีมทีมงานลงไปอย่าง เออ บ่อนี้ก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นทวดนะครับผม ไม่เคยลอกไม่เคยอันนี้นะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ แต่เจ้าของนายายทัศน์เนี่ย หรือใครไม่รู้ปลูกยูคาไว้เนาะ พ่อนนท์พ่อนนท์พ่อนนท์เป็นคนปลูกไว้นะครับผม ตอนนี้ ก็ได้ตัด ขายไปหลายครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นกฐินนรงค์ล้มใส่ นะต้นกฐินนรงค์ล้มใส่ เขาก็เอาหง่ามันลงมาเสอะมาเสอะมาเสอะ นะครับเอาลงไปทำให้มันหกกลัวคนมา ขโมยปลานะครับ มีแต่เครือผักบุ้งเครือผักกาดเอ้ยเครือผักบุ้ง นะครับ เต็มเลย นี่หญ้าหญ้าแนวนี่ก็หญ้าไม่ยังหรอก บ่มีสาบสูญเลยครับหญ้าอะไรเรียกว่าหญ้าเครือเครือนี่ ไม่มีสาบสูญเลยนะครับ สระนี้ก็จะมีผักแว่นด้วยนะผักแว่น หรือผักแหวนบ้านผมนะครับผมผักบุ้งก็มี ก็จะได้หลายหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม จะได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้เราต้องคอยดูกัน สูบก็น่าจะใช้น้ำมันประมาณห้าหกลิตร ลิตรเนาะ ห้าหกลิตรเพราะเป็นเครื่องเบนซินนะครับผม เบนซินสี่จังหวะ นะครับ เอ่อตอนนี้จ่าพงก็หารูเอียน จ่าพงกำลังหารูเอียนอยู่ครับ จ่าพงหารูเอียนอยู่ นะครับมีรูไหม
หอยปัง
ฮะ
หอยปัง
หอยปัง เยอะเลยใช่ไหม หอยปังหรือเชอรี่
หอยปัง
เหรอ โอ้ยมีหอยปังด้วยนะครับผมเอาทีมงานเจ้าดิกกี้เจ้าโอเลี้ยงเจ้าเฉาก๊วยโอ้โหมา เอาเจ้าบิ๊กมาด้วยโอ้หัวหน้าใหญ่นี่หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่มาด้วยครับหัวหน้าใหญ่
เอาได้อีกแล้ว
หัวหน้าใหญ่มาครับเอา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 ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอาเอาดูดิกกี้มันเห็นอะไรดิกกี้เห็นอะไรครับดิกกี้เห็นอะไร ดิกี้เห็นหยังหูหนูวะหูหนูวะเอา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 ใส่กันใส่กันบิ๊กบิ๊ก อย่ามาเพื่อโอ้ยซุปนี่
อู้อีซ่อนหลายเนี่ย
โอ้ยซอนเยอะนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะต้องเปิดนะครับผม
มีแต่หูเลย
โอ้จ่าพงจ่าพงกำลังขุดอุ้ยกบบอลน่ะโอ้บอแมน
ได้นี่สองหน่วยละ
อ๋อหอยปังนะครับหอยปัง
หอยนา
หอยนาหอยนา นะครับ เดี๋ยวคอยดูคอยดู เพราะว่าอีซอนเยอะนะครับอีซอนเยอะ อีซอน อ๋อตอนนี้ป๋าหำพนักงานจับปลาเราก็มาแล้วนะครับผม
หากบเดี๋ยวนี้เขาสั่งมาหากบ
เออ ป๋าหำจะมาหากบนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยอันนี้กัน เนาะ ดูดิ
เดี๋ยวเจอเจอตัวไหม
จะเจอกี่ตัวไหมเราไปดูเดี๋ยว ขึ้นเดินลัดเลาะก่อนลัดเลาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหใบไม้เยอะแยะเลย ปีนี้ปลาเยอะนะป๋า
โอ้โห
งู โอ้ยงูอะไรครับงูอะไรครับ งูขาวดำ งูระวังเด้อเอาควัดดูดู ฆ่าเลยเด้อเอ้ย เอองูขาวดำครับงูขาวดำ น่ากลัวครับควัดออกมา เออนี่งูขาวดำครับงูขาวดำงูอะไรไม่รู้ เออเอาจะดื้อ ควัดออกมา เห็นงูแล้วผมก็กลัวผมย่านแล้วครับ หญ้าแบบนี้มันเกิดดีเนาะ แล้วป๋าก็จะเอาง่าไม้ออกนะครับผม ปีนี้ปลาเยอะไม่ต้องกลัว นะครับ
ได้จีแล้ว
โอ้นี่หอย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 ปังนะครับ
ได้จีแล้วครับ
จ่าพงบอกได้จีแล้วนะครับผมจีหอย จีหอยจีหอยจีหอยนะครับผม โอเคนะครับผมผมจะไปทำงานก่อน เดี๋ยวให้จ่าพงอันนี้คลิปไว้ นะครับ ให้จ่าพงเออถ่ายคลิปให้ผมก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวยังไงได้ปลาเยอะไม่เยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ